สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Maurice Lacroix Aikon Summer Edition ไซส์ สี่สิบสอง มิลสีส้มเรือนนี้กันนะครับ นาฬิกา Aikon นะครับ ก็คงไม่ต้องลง detail อะไรกันเยอะมากแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นฮอตฮิตเรือนหนึ่งที่ผมน่าจะรีวิวไปหลายสีมากๆแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในคอลเลคชัน Summer Edition นะครับ ที่เป็นตัว Limited ด้วยนะ แล้วก็ออกมาพร้อมกันเนี่ยหลากหลายสีเลย ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเพื่อนๆน่าจะได้เห็นเจ้าตัวหน้าปัด turquoise ไปแล้วนะครับ โดยที่ตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่อยู่ในตระกูลเดียวกันนะครับ แล้วก็ทำมาเนี่ยขายพร้อมๆกันเลย ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกนะครับสำหรับคนที่อยากจะซื้อ Summer Edition แล้วก็อยากได้สีสันที่มันดูมีความจี๊ดจ๊าดขึ้นมาหน่อยดูเล่นแสงขึ้นมามากกว่าตัวหน้าฟ้าประมาณหนึ่งนะครับ ซึ่งเรือนนี้เนี่ยนอกจากหน้าปัดสีส้มแล้วเนี่ยผมก็ยังค้นพบว่ามันมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่มันแปลกตาแล้วก็ดูน่าสนใจมากกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาลง detail กันเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกเนี่ยผมอยากให้ดูตัวหน้าปัดก่อนเลยนะครับ คือทีแรกเพื่อนๆเห็นปั๊บเนี่ยอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันก็แค่แบบ Aikon ธรรมดาที่มีการเอาหน้าปัดเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นสีส้มหรือเปล่า จริงๆต้องบอกว่ามันมีการปรับเปลี่ยนบางอย่างที่มันดูน่าสนใจมากกว่านั้นนะครับ อย่างแรกเลยนะเพื่อนๆจะสังเกตเห็นเลยก็คือช่องวันที่ของเขาเนี่ยมันจะเป็นพื้นสีดำซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลา Aikon มันมีหน้าปัดที่ไปทางสว่างอ่ะเช่นหน้าสีขาวหรือแม้แต่กระทั่งหน้า turquoise ในตระกูลเดียวกันน่ะเขาจะใช้ช่องวันที่เนี่ยเป็นพื้นสีขาวแล้วก็ตัวอักษรเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับเพื่อทำให้แบบมันสอดคล้องมันล้อไปกับตัวดีไซน์ของสีหน้าปัดนั่นเองนะแต่ถ้าว่าเรือนนี้เนี่ยกลับเลือกตัวจานวันที่เป็นสีดำนะซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนแรกผมค่อนข้างจะแปลกใจมากนะครับว่าแบบเฮ้ยจริงๆหน้าปัดมันก็ไม่ได้มืดอะมันก็ดูสว่างแต่ว่าทำไมมันถึงให้จานวันที่เป็นสีดำมาแต่ว่าพอสังเกตไปสังเกตมาลองมานั่งเพ่งดีๆนะครับก็จะเห็นว่าเออมันก็จะมี detail ของเข็มชั่วโมงเข็มนาทีแล้วก็เข็มวิที่เป็นสีดำด้วยเหมือนกันดังนั้นเนี่ยมันเหมือนเป็นการทำ two-tone เป็นส้มดำซะมากกว่านะครับคือมันเหมือนเป็นการทำให้สีส้มอ่ะมันดูไม่ได้มีความสว่างมากเกินไปดูมีสีดำเนี่ยมาตัดคุมให้มันเป็นสีสองเฉดอยู่บ้างอะไรแบบนี้ซึ่งผมว่าเออมันก็เป็นอะไรที่ใช้ได้นะคือถ้าเกิดเรานึกภาพว่าถ้าเกิดมันเป็นส้มกับเงินอย่างเดียวเลยอ่ะมันอาจจะดูแบบจืดๆดูธรรมดาไปหน่อยนะครับแต่พอเป็นส้มแล้วก็มีดำมาตัดประมาณแบบนี้มันก็ได้กลิ่นอายอีกแบบหนึ่งเหมือนกันอ่ะก็จะดูมีลูกเล่นดูมีจุดมองแล้วก็มีความแตกต่างกับนาฬิกาตัวอื่นๆพอสมควรนะครับดังนั้นอันนี้ก็เป็นจุดแตกต่างจุดแรกสำหรับตัวนี้กับหน้าปัดอื่นๆนะนอกจากตัวสีของหน้าปัดแล้วก็แน่นอนนะครับเรื่องของสีเนี่ยสีส้มมันเป็นหนึ่งในสีที่ตอนนี้ผมว่าน่าจะกำลังแบบมาแรงพอสมควรนะแบรนด์นาฬิกาหลายๆแบรนด์มีการทำนาฬิกาที่มันมีสีส้มมาแจมเยอะเลยนะถ้าเกิดไม่หน้าปัดก็คือเรื่องของตัวสายอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสีส้มมันเป็นหนึ่งในสีที่เข้ากับนาฬิกาได้ค่อนข้างจะน่าสนใจนะถ้าเกิดทรงนาฬิกามันเอื้ออำนวยนะครับและยิ่งพวกสายส้มแบบนี้เอามาใส่กับนาฬิกาหน้าปัดดำๆหน้าตาเป็นดำน้ำหน้าตาแบบเป็นแนวแนว Sport หน่อยโอ้โหจะเท่มากนะครับดังนั้นก็เป็นหนึ่งในสีอินเทรนด์ประจำปีนี้เลยนะที่ผมว่าก็น่าจะมาแรงเหมือนกัน ซึ่งสังเกตดูอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือพอ Maurice Lacroix Aikon เนี่ยใช้หน้าปัดเป็นสีส้มปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีความ metallic มีความเล่นเงาเล่นแสงขึ้นมาเยอะนะ เอาอย่างง่ายๆเลยเพื่อนๆลองดูไอ้ตรงที่มันเป็นตัวโลโก้เขานะครับ ที่มันเป็นคำเขียนนะ มันก็จะมีความเล่นเงาประกายเป็น metallic เนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะครับ และไม่ต้องพูดถึงพวกลาย Clou de Paris นะ พวกนี้เวลาเจอแสงอ่ะบางมุมมันแบบเปลี่ยนรูปทรงเปลี่ยนแสงตกกระทบแบบค่อนข้างจะเด่นชัดมากนะ อันเนี้ยจะต่างกับตัวหน้าปัดฟ้ามากๆนะครับ ตัวหน้าปัดฟ้าหรือว่าหน้าปัด turquoise เนี่ยมันจะดูมีความด้านมากๆเลยอะอารมณ์เหมือนเคลือบด้านมาเรียบๆเลย แต่อันเนี้ยมันจะดูมีความเป็นนาฬิกาเคลือบ metallic เคลือบความแบบเป็น glossy เคลือบเงามาสะท้อนแสงมากกว่าเยอะมากๆนะครับ ดังนั้นใครที่ชอบแนวแนวเงาๆอะเล่นแสง metallic หน่อยตัวนี้น่าจะตอบโจทย์มากกว่าตัวหน้า turquoise นะ ภาพรวมของสีสันหน้าปัดมันก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าถามว่าสวยไหมก็ถือว่าโอเค สวยดีนะครับ ใครที่ชอบสีส้มเป็นพิเศษอยู่แล้วก็น่าจะถูกอกถูกใจเรือนนี้ได้ไม่ยากเลยนะครับ ส่วนสเปคอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมไปเร็วๆแล้วกันนะครับ ก็คือตัวเครื่องเนี่ยเป็น เอ็ม แอล หนึ่งหนึ่งห้า นะครับ เป็นเครื่องที่ base มาจาก Sellita เอส ดับเบิลยู สองร้อย นะ แล้วก็เอามา modify ปรับนั่นปรับนี่นิดหน่อย การสำรองพลังงานเนี่ยทำได้ประมาณ สี่สิบ ชั่วโมงนะครับ สเปคการกันน้ำ สองร้อย เมตรนะ กระจกเป็น sapphire crystal แล้วก็ตัดแสงมาค่อนข้างจะดีนะ หลายๆมุมเห็นหน้าปัดได้เคลียร์เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดหมุนเจอแสงตรงๆ ก็จะเห็นว่ามีการให้พวก anti reflect coating อย่างเงี้ย เห็นเป็นริ้วม่วงๆแบบนี้มาเลยนะ ก็ถือว่าพยายามจะลดแสงสะท้อนได้ดีนะ รายละเอียดภาพรวมตัวเครื่องการใช้งานก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนไซส์ของเรือนนี้อยู่ที่ สี่สิบสอง มิลนะครับ วัดออกมาก็ประมาณนี้นะ ตามนี้เป๊ะๆเลยความหนาอยู่ที่ประมาณ สิบจุดเก้า นะครับ แล้วก็ lug to lug วัดจากส่วนที่ยื่นที่สุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า มิล รายละเอียดนาฬิกาก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นมาตรฐาน standard เหมือนกับ Aikon ทั่วไปเลยนะ ไม่ได้มีอะไรต่างกันมาก ก็คือต่างกันแค่หน้าปัดด้านในที่แบบมันมีการเล่น detail มากขึ้นนะครับ ซึ่งเรือนนี้ก็แน่นอนว่าผลิตมา แปดร้อยแปดสิบแปด เรือนเท่ากับสี turquoise นะ แล้วก็สายก็ใช้มา สอง เส้นนะ เส้นแรกก็คือตัวเหล็กแบบนี้ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งเนี่ยเป็นสายสีส้มเข้ากับตัวหน้าปัดมากๆเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวยังไงผมลองใส่ตัวสายเหล็กให้ดูก่อนเลยนะ อยู่บนข้อมือผมก็ประมาณนี้นะครับ อีกเรื่องนึงที่ต้องรู้กันก่อนนะครับ ก็คือเรือนนี้เนี่ยมันมีแค่ไซส์ สี่สิบสอง มิลนะครับ คือสีส้มอ่ะมันจะไม่มี สามสิบเก้า มิลให้เลือกเหมือนกับตัวหน้าปัด turquoise นะ อันนั้นอ่ะมันจะมีทั้ง สี่สิบสอง แล้วก็ สามสิบเก้า เลย ก็เลือกได้แล้วแต่ความชอบว่าจะเอาใหญ่มากหรือว่าเอาไซส์พอดีข้อมือ แต่ถ้าเกิดเป็นสีส้มเนี่ยมันไฟบังคับว่าจะต้องไป สี่สิบสอง เท่านั้นนะ ซึ่งผมก็เข้าใจได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นหน้าฟ้าเนี่ยโอเคมันยังมีความแบบไซส์ใหญ่ก็ของผู้ชาย ไซส์เล็กลงมาก็อาจจะเป็นของผู้หญิงที่มีข้อมือใหญ่ขึ้นมาหน่อย เป็นแนว boy ๆอะไรแบบนี้อาจจะใส่ด้วยกันแบบเป็นนาฬิกาคู่ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นสีส้มเนี่ยก็ต้องมาไซส์ใหญ่ไซส์เดียวเลยนะครับ เพราะว่าสีเนี่ยมันอาจจะดูเป็นเฉดที่มีความแมนๆขึ้นมาหน่อยดู Sport ขึ้นมาหน่อยประมาณนึงนะ ก็เลยมาแบบไซส์เดียวให้เลือกเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็น่าเสียดายเล็กน้อยนะสำหรับสาวๆที่อยากจะได้หน้าปัดแบบนี้บนไซส์เล็กลงมานิดนึงสัก สามสิบเก้า มิล ดู sport sport ทะมัดทะแมง อันนี้ก็จะไม่มีให้เลือกนะ แต่ สามสิบเก้า มิลเนี่ยจะมีเป็นสีชมพูนะครับ ก็คือแบบชัดไปเลยว่าอ่ะ สี่สิบสอง มิลสีส้มของผู้ชาย สามสิบเก้า มิลชมพูของผู้หญิง ซึ่งเดี๋ยวผมจะมีรีวิวเจ้าตัวสีชมพูให้ดูด้วยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวเอามาให้ดูแน่นอน แต่อันนี้ก็ให้ดูเวอร์ชั่นอยู่บนข้อมือ ห้าจุดห้า นิ้วของผมก่อนนะครับ หน้าปัดส้มก็ประมาณนี้เลย คือถ้าเกิดถามผมว่ามันต่างกับตัวหน้าฟ้าประมาณไหนบ้างนะ เรื่อง feeling การสวมใส่ เอาจริงๆก็ต่างกันเยอะพอสมควรนะ คืออย่างหน้าฟ้าเนี่ยมันจะยังดูมีความแบบ soft ๆผู้ดีผู้ดีคุณหนูคุณหนูหน่อยนะครับ เพราะสีเขาอะมันก็แบบค่อนข้างจะดูมีความละมุนอะคือแบบมันเป็นสีที่ดูเรียบร้อยอะแต่ส้มเนี่ยมันก็เด่นขึ้นมาแล้วก็กระแทกตาแบบชัดเจนมากๆนะครับ ยิ่งมองไกลๆเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะ คือมันก็จะเด่นชัดมากมองแบบระยะไหนก็เห็นนาฬิกาเราแน่นอน ดังนั้นถ้าเกิดต้องการความเด่นกว่าเนี่ยสีส้มจะได้เปรียบแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากได้ความเรียบร้อยความคุณหนูอะหน้าฟ้าก็จะไปทางนั้นมากกว่านะ แต่ทั้งคู่เนี่ยผมถือว่าเป็นนาฬิกาที่อาจจะเด่นเกินไปนิดนึงสำหรับการใส่ไปงานทางการงานจริงจังมากๆนะครับ คือถ้าเกิดต้องการลุคที่มันสุภาพมากๆอ่ะผมว่าไอ้ทั้งสองสีเนี่ยมันก็ดูแบบอาจจะขี้เล่นไปนิดนึงอ่ะ แต่ถ้าเกิดไม่ซีเรียสนะอยากจะแสดงออก อยากจะรู้สึกว่าเติมสีสันให้ข้อมือหน่อยนะครับ งานไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้น อันนี้ผมว่าโอเคเลย อย่างเช่นจะใส่ไปเรียนใส่ไปออฟฟิศอะไรแบบนี้ที่แบบมันไม่ได้มีความจริงจังมากอ่ะ พวกนี้มันได้อยู่แล้วนะครับ มันก็สบายๆ แต่ว่าใส่เป็นสายเหล็กน่าจะ safe ลงมาหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดใส่เป็นสายยางนะ โอ้โห มันจะยิ่งแบบดูมีความทะมัดทะแมง มีความแบบเปรี้ยวขึ้นมาอีกประมาณหนึ่งเลยนะครับ โดยภาพรวมก็ถือว่าสวยดีนะ สีนี้ก็เพิ่มความเป็น summer ให้กับข้อมือเราได้ดีมากๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนสายให้ดูด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งการถอดสายทำได้ง่ายมากนะครับ ก็คือบีบอย่างนี้ แล้วก็ดึงมาได้ดื้อๆเลย เพราะว่าสายเขาเนี่ยมันมีระบบที่มันแบบเป็น quick snap อะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับ โดยที่สายที่เขาให้มาเนี่ยสังเกตดูสีนิดนึงนะครับ สีมันก็มีความใกล้เคียงกับหน้าปัดนะ แต่ว่าก็คล้ายๆกับตัวหน้า turquoise นะครับ เฉดมันจะต่างกันนิดเดียว ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าหน้าปัดเนี่ยมีความ metallic มากๆนะครับทำให้มันก็สะท้อนแสงเนี่ยค่อนข้างจะเปลี่ยนเฉดให้หน้าปัดมันดูไม่เป็นสีธรรมชาติเท่าไหร่อ่ะมันก็จะมีการเล่นเงาประกาย สีเพี้ยนไปเพี้ยนมานิดนึงนะครับ ตามภาษาในการเงาๆนะ ซึ่งอันนี้พออยู่กับสายส้มก็ออกมาประมาณนี้นะครับ ก็แน่นอนนะครับ เด่นขึ้นมาแต่ไกลเลย คือเดิมทีสายส้มมันก็เด่นอยู่แล้วอะแต่อันนี้ก็ยิ่งหนักเลยนะครับ ซึ่งเหมือนเคยเลยในนาฬิกา Maurice Lacroix Aikon สี่สิบสอง มิลเนี่ย ถ้าเป็นสายยางอะข้อมือ ห้าจุดห้า นิ้วจะใส่ไม่ได้นะ เพราะมันยาวเกินไป อาจจะต้องข้อมือประมาณสัก หกจุดห้า นิ้วน่าจะใส่พอดีกว่านะครับ อย่างอันเนี้ยข้อมือผมก็เหลือประมาณนี้นะ ผมก็อดสายยางไปนะครับ ตามระเบียบเลย ก็เน้นใส่ใช้งานสายเหล็กเป็นหลักนะครับ แต่อันนี้ให้ดู feeling นะ เวลาอยู่บนข้อ สมมุติว่าข้อมือแบบพอดีพอดีก็จะออกมาประมาณอย่างนี้ ก็ดูแบบมีความเด่นขึ้นมามากๆนะครับ มองจากข้างนอกอย่างเงี้ยเขาก็จะเห็นทั้งหน้าปัดทั้งสายแบบโหส้มจัดเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นการเติมสีสันให้ข้อมือได้แบบดีสุดๆนะ อันนี้ผมต้องยอมรับเลยว่าทำให้ข้อมือเราเด่นขึ้นมาจริงๆ แล้วก็มีความสนุกมากขึ้นมากๆนะครับ แต่อย่างที่เห็นนะครับ อันเนี้ยถ้าเกิดใส่ไปงานที่มันทางการจริงๆอ่ะงานแบบชุดทักซิโดเต็มยศชุดสูทอย่างเงี้ย ผมว่าก็จะแบบอืมก็ก็ดูเด่นเกินนะครับ อันนี้แล้วแต่นะว่าเพื่อนๆอยากได้ feel ไหน ก็ถ้าเกิดตาม character นาฬิกามันก็จะเน้นใส่สนุกใส่ไปเที่ยวใส่ไปแบบลุยชายหาดลุยแบบ summer ฤดูร้อนที่ต่างประเทศอะไรประมาณนี้นะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมมาค้นพบนะว่าเฮ้ยมันแอบ work มากเลยนะ คือไอ้ตัวสายสีส้มเนี่ยมันสามารถเอาไปสับเปลี่ยนกับตัวหน้าฟ้า turquoise ได้นะครับ หรือแม้แต่เอาสายสีฟ้ามาเปลี่ยนกับตัวหน้าส้มก็ได้นะ เดี๋ยวผมลองสลับให้ดูนะ คือมันเป็นคู่สีที่แบบมันอยู่ด้วยกันแล้วแบบ เอ้ย มันดีเฉยเลยอะอย่างอันเนี้ยตัวสายสีฟ้านะครับ พอเอามาใส่กับตัวหน้าปัดส้ม นี่ออกมาแบบ เออ เป็น two-tone ที่ไปด้วยกันได้แบบงงๆใช้ได้เลยนะครับ สีมันเหมือนจะคู่กันเฉยเลยอะทั้งๆที่สีหนึ่งนี่โทนเย็นมากๆนะครับ อีกโทนหนึ่งก็แบบอย่างร้อนเลย แต่ว่าพออยู่ด้วยกันปั๊บเนี่ยกลายเป็นร้อนบวกเย็นเจอกันนี่ออกมาแบบอย่างนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าเท่ดีนะ แปลกตาดีแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันประหลาดอะคือรู้สึกว่ามันเป็นคู่สีที่คนละเฉดก็จริง แต่ว่าไปด้วยกันได้สบายๆนะครับ เป็น combo ที่ลงตัวมากนะครับ อันนี้ combo แรกนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มัน peak เนี่ยก็คือเราสามารถเอาสายอะสีส้มที่มันมากับเรือนนี้ไปใส่กับหน้า turquoise ก็ได้นะครับ ซึ่งออกมาสะเทือนใจเหมือนกันนะครับ คือแบบโห อึ้งไปเลยนะครับ คือใครที่กะว่าจะซื้อเรือนเดียวเนี่ย ผมว่าน่าจะต้องมีการลังเลหลังจากที่ได้เห็นรูปนี้นะ นี่ เพื่อนๆลองดู หน้าฟ้ากับสายส้มมันแบบโอ้โห ใช่เลยนะครับ มันเกิดมาคู่กันจริงๆ แล้วเนี่ยสมมุติว่าเพื่อนๆมีสองเรือนอะแล้วแบบสลับไปสลับมาแบบนี้โอ้โห มันเป็นอะไรที่สนุกมากนะครับ ดังนั้นก็ถือว่ามีความแบบเซอร์ไพรส์ มีความค่อนข้างจะแปลกแหวกแนว แล้วก็ดีกว่าที่คิดมากๆเลยนะสำหรับสองเรือนนี้นะครับ ซึ่งมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ย ถ้าเกิดใครที่งบประมาณถึงอ่ะ ผมก็แนะนำนะว่าก็สองเรือนไปเลยนะครับ สลับสายกันสนุกมาก จะข้างบนสีหนึ่งข้างล่างสีหนึ่งก็ยังได้นะครับ หรือว่าจะเอาไปเปลี่ยนกับสายอื่นๆที่ Maurice Lacroix มีขายก็ได้เหมือนกันนะ คือถ้าเกิดเลือกไม่ได้จริงๆก็เนี่ยแหละนะครับ มาเป็นคู่เลยอะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครที่แบบจำเป็นจะต้องเลือกได้สีเดียวจริงๆก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ลองเลือกดูว่าถ้าเกิดอยากได้โทนเย็นๆหน่อยนะครับ โทนแบบสุขุมสุขุมหน่อยคุณหนูคุณหนูนิดนึงก็สีฟ้า แต่ถ้าเกิดจะร้อนๆเลยลุยๆร้อนแรงนิดนึงก็สีส้มได้เลยนะครับ ยังไงก็ลองไปเลือกกันได้นะส่วนราคาเนี่ยอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคาป้ายเลยนะ สามารถซื้อได้ที่บูติกของ Maurice Lacroix ที่เกสรนะครับ ช็อปเกสรอยู่ชั้นสอง ก็ไปดูตัวจริงแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยนะครับ สำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ